หนึ่งดอกค่ะหนึ่งดอกหนึ่งดอกพี่น้องหนึ่งดอกค่ะ
หมานค่ะนะจ๊ะหมานค่ะ โอ้หมู่หนึ่งเนาะ
สวยๆค่ะสวยๆ
อีกหมู่หนึ่งบ่จะแบ่งกัน
ไปทางคุณต่อไปทาง
แบ่งกัน ไปอีกโอ้ยกำลังงามเนาะกำลังขึ้นครับ
นี่ค่ะ สวยๆเลยค่ะ
แล้วปาดเบิ่งค่ะอิหล่าบ้านนานะคะใน
สวัสดีค่ะ สวัสดีเนาะค่ะ FC ทุกๆท่านเนาะค่ะมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับอิหล่าบ้านนาชาแนลเนาะค่ะพี่น้องมื้อนี้มาอยู่ป่าเห็ดค่ะเดี๋ยวอิหล่าบ้านนาจะพามาเก็บเห็ดพี่น้องพ้อไว้แล้วเนาะค่ะพี่น้องมาเบิ่งกัน พี่น้องพี่
บ่ว่าแห้งบ่ได้จ้ะพี่น้องเพิ่นสิมาลักเพิ่นสิมาเก็บนำ
หนึ่งดอกค่ะหนึ่งดอกหนึ่งดอกพี่น้องหนึ่งดอก ที่สองค่ะดอกที่สองนี่ค่ะ ว้ายดอกงามค่ะ
หมานค่ะนะจ๊ะหมานค่ะ
นี่ค่ะสวยๆค่ะ ไปเบิ่งทางบนไปเบิ่ง
นะคะ เบิ่งนะคะ
พี่น้องวันนี้ล่ะค่ะ
ซุมเอาเห็ดจ้ะซุมเอาเห็ดอีหล่ากับอิหล่าบ้านนา
ดอกงามเลยค่ะพี่น้อง
โอ้หมู่หนึ่งเนาะ
สวยๆค่ะสวย
อีกหมู่หนึ่งบักใหญ่เนาะ
ๆนะ
หมู่บักใหญ่นี่ หมู่บักใหญ่เลย
เอางัดบ่ได้ ตื่นเต้นพี่น้องตื่นเต้นงัดก็บ่ได้กัน
เบิ่งอิหล่าบ้านนางัดเด้อ แบ่งกันเลยจ้ะแบ่งกัน
ไปทางคุณต่อไปทาง
แบ่งกัน ไปอีก อีกของอีกอะมีบ่ค่ะ ทุกคนว่ามีบ่ มาสิจ้ะมาสิ ไปเข้าไป ปาดพี่น้อง ดอกหัวกุ้งเมื่อกี้ โอ้ยกำลังงามเนาะกำลังขึ้นครับ
นี่ค่ะ สวยๆเลยค่ะ
แล้ว เบิ่งค่ะอิหล่าบ้านนานะคะนี่ เพิ่น
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
อิหล่าบ้านนาพยายามหมุนเข้ามาเด้ออย่าข้ามเข้ามาบ่ได้
ไปหากันต่อไปหาต่อสาวจอย ป้าพี่น้อง
สามอีสามสามสาม
พี่น้องพี่น้องนี่แหละคุณนะ
โอ้ยพี่น้องบ่เห็นนางกับพ่อนางได้พี่น้องบ่พุ่น นี่ค่ะ
ป้าดไข่ใหญ่พี่น้องเอ้
โอ
ย้
ย
โอ้ ป้าดสามไข่ พี่น้อง นี่
นี่จะอิหล่าบ้านนาเพิ่นหมานอีกแล้วจ้ะ ปาด หมุนตาพี่น้องหมุนตา เฮ้ยเพิ่นถอดที่แต่ดอกงาม คือเจ้าของค่ะ โคตรค่ะ เพิ่นสิเต็มตาเลยพี่น้อง
มือมันเฮ็ดค่ะพี่น้องมือมันเฮ็ด
เบิ่งค่ะพี่ดอกอีกดอกหนึง อีกดอกหนึงปาดสวยๆค่ะ เบิ่งค่ะพี่น้อง ดอกงามคักงามแม่คือเจ้าของมันคัก ว่าหันทั้งข้าวสามดอกเฮ็ดมือสิงามกันเนาะ เบิ่งพี่น้องเพิ่นมันเบิ่งเฮ็ดเพิ่น เบิ่งคือเจ้าของเพิ่นครับ เบิ่งเพิ่น เพิ่นสิเต็มตาได้มาเบิ่งตาเพิ่น เฮ้ยเบิ่งพี่น้องเฮ็ดเพิ่นเป็นตาซ่อนบ่ เบิ่งติล่ะ เอ้ยไปค่ะไปหากันอีกนะคะ
เบิ่งในป่าบ่น
เอออยู่ในป่าเนี่ยค่ะ เดี๋ยวพาสำรวจดอกเห็ดเนาะค่ะ
เบิ่งอัน
โอ้
เบิ่งบ่เคยเห็นที่ไข่ ครั้งแรก
ไปเด้อ
ครั้งแรกเราจะได้เห็ดขาไง
ขอเด้อซาลาเปา
ครั้งแรกเลยจะเห็ดใหญ่
โอ้ยงามจังเลย
ได้ล่ะได้บ่ล่ะ
ได้ เตะกระตาห่วง
<laughs> อุ้ยดอกเห็ดแม่พี่น้องกันซ่อนบ่ค่ะ นี่ค่ะแต่ละคน ว้ายแต่ละคนบ่ได้น้อยเด้อค่ะ
เตะกระตาของพอสองดอก
อุ้ยของยาแจ๋วพุ่นน่ะได้ไข่ใหญ่ๆเนาะค่ะ
กระตาของผม
ยายยายท้องลงไปหุ่นตลอด
ป้า พี่น้องคุณ เบิ่งตาเห็ดพี่น้อง
บ่ง
นี่ค่ะ
ง
ตาเห็ดพี่ค่ะ
บ่ลืมกัน
ยอดค่ะ
เข้าใจขอ
นี่ค่ะปลาเห็ด ปลาเห็ดนะคะ
ถ่ายกันได้แค่3 วิ เดี๋ยวถ่ายกันได้3 วิ
นี่แหละค่ะปลาเห็ดนะคะสภาพป่าเห็ดระโงกจ้ะพี่น้องมีแต่เห็ดระโงกเนาะค่ะบานอีกจักหน่อยฝนตกเล็งเนาะค่ะเห็ดยูคาก็จะออกเห็ดขาวก็จะออกค่ะ เห็ดอีกอย่างหนึ่งก็คือเห็ดข้าวแป้งพี่น้องเห็ดข้าวแป้งเนาะค่ะ เดี๋ยวไปลุ้นนำกันอีกรอบหนึ่งก่อนกลับบ้านเนาะค่ะพี่น้องถ่ายคลิปเราจะมาลุ้นกันว่า มื้อนี้เนาะค่ะเห็ดเราจะออกหลายส่ำใด ค่ะ ตอนนี้เนาะค่ะ กะมาฮอดบ้านแล้วเรียบร้อยจ้า กะจะเอาเห็ดออกเนาะค่ะ เอารวมกันให้เบิ่งค่ะ ค่ะพี่น้อง เห็ดเนาะค่ะ ของมื้อนี้จ้ะ อันนี้ตาของอิหล่าบ้านนาเนาะค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง ดอกสวยๆ ดอกสวยๆ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นไข่มันค่ะ ที่เห็นอยู่นี่ก็จะมีเห็ดเผิ้งเนาะค่ะ เห็ดเผิ้งยูคาค่ะ ปะปนกันเนาะค่ะ เพราะว่ามันเป็นป่ายูคาเนาะค่ะพี่น้อง พี่น้องเบิ่งอันนี้ค่ะ ไข่ใหญ่ค่ะนี่ ไข่ใหญ่ไข่ยักษ์เนาะค่ะ มื้อนี้ก็เป็นมื้ออีกมื้อหนึ่งเนาะค่ะ ที่หมานหมานพี่น้อง หมาน ได้มีแต่ดอกใหญ่ๆเนาะค่ะ พี่น้อง เดี๋ยวจะเอาให้ดูเนาะค่ะ นี่ค่ะ พี่น้อง แบบหมานเนาะค่ะ เพราะว่ามื้อนี้เนาะค่ะ มื้อนี้เป็นมื้อที่เห็ดออกหลายเนาะพี่น้อง เพราะว่าเมื่อวานที่เฮาไปมันมีแต่ไข่ค่ะ มันจะมีแต่ไข่แบบนี้เนาะค่ะ บัดมื้อนี้พี่น้อง วันนี้ค่ะ หมานมากๆเลยนะคะ พี่น้องนี่ค่ะ สำหรับ FC เนาะค่ะ เซียนเห็ดต่างๆเนาะพี่น้อง ทางยโสเห็ดระโงกออกแล้วเนาะค่ะพี่น้อง อันนี้ก็หลายๆท่านก็อาจจะฮู้ดีเนาะค่ะ ว่าอิหล่าบ้านนาไปเก็บมาแต่ไสเนาะค่ะ เพราะว่าไอ้ FC เพิ่นที่เคยติดตามอิหล่าบ้านนาเนาะค่ะ เพิ่นฮู้ดีว่าภูเห็ดขาวภูยูคาเนาะพี่น้องเนาะ ที่เคยเก็บตลอดนั่นล่ะค่ะ ออกแล้วจ้านี่ค่ะ ค่ะ ไข่สวยๆค่ะ ไข่สวยๆ ดอกสวยๆนะคะ ดอกเห็ดสวยๆจ้า อันนี้ค่ะ ไปพ้อหมู่หนึ่งเลยเด้อค่ะนี่ หมู่ใหญ่เลย หมู่สวยๆนะคะ อันนี้สิค่ะนี่ ตาซ้อนคือหยังนี่พี่น้อง ย่างไปไปพ้อหมู่ปลูกอยู่เนาะค่ะนี่ ไข่ใหญ่ๆเนาะค่ะพี่น้อง นี่ล่ะค่ะ ผลงานของมื้อนี้ค่ะพี่น้อง ได้แบบหลายเลยเนาะค่ะ จั่งใดเนาะค่ะ อิหล่าบ้านนากับพา FC เนาะค่ะ ไปตะลุยแดนเห็ดแล้ว จั่งใดก็อย่าลืมเนาะค่ะ เข้าไปกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามอิหล่าบ้านนา ทางด้านเฟซบุ๊กเนาะค่ะพี่น้อง เพจเฟซบุ๊กอิหล่าบ้านนาชาแนล กดติดตามให้นำเนาะค่ะพี่น้อง แล้วก็ทางช่องทางยูทูบเนาะค่ะ จั่งใดก็ขอขอบพระคุณเนาะค่ะ FC ทุกๆท่านค่ะ ที่กดถูกใจกดติดตามให้เนาะค่ะ จั่งใดมื้อนี้อิหล่าบ้านนาก็จะลา FC ไปก่อน พบพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ